ไป
อ่ะเปิดคลิปให้หน่อยสิเผื่อจะปัง
<laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับซ่องเสือนะคะ ไอ้ภูมันเปิดคลิปให้ย่าได้ยินสวัสดีค่ะ อยู่กับย่าชีนะคะโอ้โหพอเดี๋ยวโหยภู <laughs> เปิดคลิปให้ พี่น้องจากวาริชภูมิ
ดอกดอนย่า เอฟซีดู
ผู้ไทยคือเดียวในโนเฮาล่ะเนาะว่าผู้ไทยคือเดียวนะวาริช
สวยมากนะครับ
ผู้ไทยวาริช
โอ้โห
ไม่ได้เปิดค่ะ
ดอกกุหลาบ
ค่ะไม่ได้เปิดค่ะ
เฮ้ยตัวตัวมิมกำลังมาดูดเอาเกสรน้ำหวานด้วยย่านี่
ไหน
นี่
โอ
มันกัดไหมมันต่อยไหม
้ ถ้าไปจับมันมันก็ต่อย ในจิโกบอกว่า อ่า มิมมิมอยู่ไหน
อยู่บนรถเขาเมื่อกี้เป็นหมื่นหมื่นตัวเลย
โอ้ มันเข้ามาบอก
ไม่ อยู่ข้างบน
ข้างบนรถ
เวียนว่ายอยู่ข้างบน
บอกว่าย่าไปดูสิ
เฮ้ย สีชมพู หอมด้วย
โอ้ เอามาไปชมสวนกับเสือพาไป
สีชมพู
เอาหอมจังเลยเสือ
เออกลิ่นมันชัดเลยเนาะ
ชิดกลิ่นชัดเลย
กลิ่นออกมาเลยนะว่าหอมมาก อันนี้ก็สีแดงเป็นพวงตรงนี้นะฮะ
อันนี้พันธุ์อะไรเสือรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันย่าดูดิสวยมากเลย
เออ มันเป็นพวงเหมือน กุหลาบดอกเล็ก แต่ว่ามันเป็นพวงเนาะ
แต่มันมันเป็นพวงแล้วก็เป็นดอกใหญ่อืม
อ่า อ่า
คลิปนี้เราจะมาทำอะไร
เรามาเก็บดาวดาวเรือง
เราจะมาเก็บดอกดาวเรืองไปร้อยมาลัยนะฮะ จากคลิปที่แล้วคงเห็นแล้วเนาะ ใน เอฟ ซี เดินทางมาไหว้นะ แล้วก็ นะฮะ ถวายปู่ด้วยพวงมาลัยกันเยอะมากเลยนะฮะ ทุกคนนะฮะ พวงมาลัยหมดตู้นะครับ เราก็จะมาเก็บดอกดาวเรืองที่กำลังบานสวยงามของเรานี่แหละไปร้อยมาลัย นะฮะ
ได้ทั้งความสวยได้ความ ทั้งไหว้ด้วย
อืม เราก็นะได้ใช้ประโยชน์จากดอกดาวเรือง นะฮะ แล้วก็ได้นะ
น้องจากวาริ
ให้ เอฟ ซี ได้มากราบไหว้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับชมคลิปนี้อย่างน้อยสัก สี่ห้า นาทีนะฮะ ให้กับเสือพาไปแล้วก็ย่าชินะครับ
มา มา มาเก็บดาวเรืองกันนะคะ
ย่าแล้วเข็มก็ได้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นั่นแหละอยู่ในโดม
โอเค
ดอกดาวก็แล้วก็มันมีมันก็จะมีอันนี้มีดอกรักอยู่
อ๋อ
ดอกรักก็มีเข็มก็อยู่ในนั่นแหละ
อืม
นี่ซุ่มนี่งาม นี่ ซุ่มนี้ดอกกำลังงามเลยอ่ะ เยอะด้วยโอ้ มา มากองอ้อยเยาะอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้ดอกที่แห้งๆเนี่ยถ้าเราเก็บไปหว่านมันจะขึ้นไหม ฮะ อ้าวจริงเหรอ เพิ่งเคยได้ยินกุหลาบทำหมันเอ้ยดอกดาวเรืองถูกทำหมัน มันไม่ขึ้นเม็ดเลยอ่ะ อ๋อ อ่าเพราะอะไรอ่ะ
ก็มีไง เขาทำแต่ว่าเขาจะมาทำอะไร
อ๋อ
มันไม่มีเลยนะ
ก็คือเขาต้องการให้เราซื้อมาประดับอย่างเดียว
ใช่มันไม่มีเลยนะถ้ามันมีก็มันมันมันรีบเลยนะเสือ
เนาะ เออเพิ่งเคยได้ยินนะ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่งเคยรู้เลย
ถ้าทำหมันก็ลอง ถ้าเราจะได้เราก็ไป ขาย
เนี่ยเดินหนีกล้องไปไหนน่ะ
ก็มานี่แล้วมาจ้าเออยู่นี่แล้วจ้าเอ
<laughs> จะเอกกล้องจะเอกกล้อง โหตรงนี้ดอกใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากๆเอาไหม
นะ
ถ้าใหญ่มากๆเอาไหม
เอาถ้ามันยังไม่เหี่ยวนะ
แต่มันใหญ่มากเลยนะย่า
ฮะ
มันใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยใช่ไหม เราก็จะคัดเอาดอกที่สวยๆนะเสือ
เนี่ยมันใหญ่เกินไหม เนี่ย
ไม่เกิน
พอดีเนาะ
นี่สวยสวย
กำลังสวยเนาะ เนี่ยซุ้มเนี้ยเยอะย่า
ก็เยอะนะคะ
อันหนึ่งเราใช้กี่ดอก มาลัยมาลัยพวงหนึ่ง
มาลายมาลายหนึ่งเราใช้สิบสามดอก
สิบสามดอก โอเคพอละมั้งย่า อืม
ก็เก็บใหม่เนาะ
อืม น่าจะได้ประมาณสิบพวงแล้วล่ะตอนนี้
เราจะเก็บไว้วันหนึ่งเราจะเก็บไว้ก็ระลึก อย่างน้อยก็สิบพวงขึ้น
ตอนนี้ย่าร้อยตรงวงกลมเสร็จแล้วเนาะ
ดอกรักสามดอก
แล้วมันก็มัดใช่ไหม
แล้วก็เราก็
มันก็จะมีเชือกสองหาง
สองหางแล้วก็เราเราใส่ดอกรักสามแล้วก็เราก็จะเอามาแบบนี้
แล้วก็ใส่ดอกรักไปสาม อ๋อ แล้วก็จบที่ดาวเรืองนะฮะวิธีการนะครับ
จบที่เราเลย แล้วก็เราก็มาข้างนี้อีก
อื
เราก็จะมาข้างนี้
ม ครับ ประเด็นคือตอนนี้เรากำลังหารูเข็มอยู่นะฮะ
เข็มมันจะมีสองอัน
เจอรูเข็มแล้วเราก็สอยลงไปแล้วนะครับ ต้องหั่นเอ้ย
ถ้าถ้าเราเอาดอกใหญ่เราก็จะเลือก
ต้องปั้นครึ่งหนึ่งไหมอ่ะ
ดอกใหญ่ หืม
เชือกนี้ต้องปั้นครึ่งหนึ่งไหม
ไม่ไม่ได้ครึ่งเออนั่นแหละได้แล้วนั่นได้แล้วนั่นน่ะ
ไม่ต้องปั้น
โอ้ยเสือมันไม่เล็กเกินไปบ่ลูก ไม่เล็กหรอ
มัน มัน มันขาดออกเองอ่ะ
อ๋อ เออนั่นแหละ
ได้อยู่เนาะ
ไม่เอาอันนี้เลยเนี่ยเอามาเราก็เอาไว้ดิเอาไว้ตรงนี้
อ๋อ
ให้มันเป็นหางเราก็ร้อยตรงกลาง
ใช้กี่อันนะสิบเอ็ดใช่ไหม
นี่ถ้าถ้าเรา สิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดแล้วก็เอามาใส่มันเป็นสิบสามดอก
อ่ะ ใส่อันนี้ลงไปก่อนนะ สิบเอ็ดนะฮะ
อันนี้คือดอกใหญ่นะคะ
อืม
อย่าเลือกดอกใหญ่สุด
นาคราชสี ตระกูล มหาคุณ บนถึงบาดาล ถวยไทยวายสการโอบานนา มากล้น ชน ละทาน
หก เจ็ด
นาคราชสีตระกูลบุญญา
แปด
จอมนาคามหาราชบาทบง ทรงเกริกฟ้าราชายืน
เก้า หัวไม่สวยเนาะดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ก็จะสวยนะคะใหญ่
ยง เอ กพระวงศ์ทรงชัย
สวยนะยา
สิบ
บารมี เอกพระวงศ์ทรงชัยบารมี
แล้วก็จัดให้ให้ดอกไม้มันเนี่ยให้มันเข้าเข้ากัน
ธรณีนีบ
เอ็ด
ให้ให้มันติดกันให้มันติดกันให้มันติดกันไม่ให้มันห่างกัน
นี้เป็นพยานขอ ถวายงานใต้บาทบูชา น้อมกายาวันทาเพียงกาบลงใต้ฝ่า พระวงศ์องค์นาคาสีตระกูล
ค่ะช่วงนี้ก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่จะมาไหว้ก็ได้นะคะ จะมีดอกดาวเรืองนะคะพวงละยี่สิบบาทนะคะหยอดตู้ ถ้าเป็นบายสีนะคะก็จะอันละหนึ่งร้อยบาท
เย้
โอ้โหเสือ
โอเดพระองค์เอ๋
เราก็เหลือไว้ให้มันมีด้านหางเราก็มีอีก
ย กิโรปาก ทรง
อ้าว คือเอาเข็มออกแล้ว
อมธรรม แห่งนาคทั้งมวล
เอาออกทำไมเอาออกเอาออกทำไมเราก็จะเห็นมาร้อยอีก
ล้วนจุติธรรม้เทวา
โอ ย หนักกว่าเดิมอีกทีนี้เพราะมันต้องต้อง
เออหนักกว่าเดิม
มันต้องสอยสองรอบ
ร
เออ
อ้าว
า อุไรวันจันทรา
วันนี้หนักแล้วมันเอาเข้าก็ยากอยู่แล้ว
งานเข้าเลยทีนี้
สง่าเรืองรอง
ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
ทองคำ
ย่างทางนี้ด้วยสวยสวย
บุตริน
ทางนี้ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ
สวยเนาะ เอฟซี สวยนะ
สวย
สุวรรณชาติ
สวยงามนะฮะ
สองหัตถา
มาลัยดอกมะเรือง
วันทาเบื้องบาท
ดอกดาวเรือง ของเราเอง
ราชบาทบง
สวยเราก็เก็บมาให้
ทรง
เอฟ ซีมาเพื่อนก็ไหว้
บุญ
นี่คืองานหนักนะครับเพราะเราต้องสอยสองรอบอีกต่างหากนะ รอบเดียวก็ยากอยู่แล้วนะ
เพราะมันมันคู อ่ารูรูเหล็มมันเห็นเล็กมาก เอาไปร้อยพวงมาลัยเขาร้อยได้อย่างไรเล็กขนาดนี้
แต่เท่าที่เคยเห็นเขาก็ใส่แว่นนะย่า
ปาทา
เหรอ
แม่ค้า
พระวรกาย
แม่ค้าทุกคนเขาก็ใส่
สีไพรหนึ่ง
แว่น
แว่นตาแหละ
แว่นตาขยาย
เดียว
อืมแว่นตาดูแล้วสวย
มรกตเขียวจงกนีรัตนชาติ
เพราะไอ้เชือกเนี้ยมันเป็นเชือกที่แบบ
พระบรมนาถ เอกองค์ทรงนาโค
มันบิด มันไม่ใช่เชือกแบนตรงๆนะ
องค์ปู่ศรีสุทโธ
เชือกฟางมันจะมีการบิดในตัวของมันเอง
ผมโพ เพียง บน องค์ปู่ศรีสดโธ ผมโพเพียง บน ทัพพยาปุตตา
ทำยังไงไม่ให้มันหลุดเนี่ย
เลื่อมลงมาลุลี
กลัวมันหลุด
นาคานาค
เพราะว่าหางมันเหลือสั้นแล้วใช่ไหมเราต้องระวังไม่ให้มันหลุดนะ
ี สุริยชาติประพัด สอน วอนดวง
ไปไหนอีกจันเพง
ผู้บานฟ้าบนฟ้า
ไปสาย
ไปไปห้องเหรอหรือว่าไป
เมืองเลืองเลื่อม เกือบแก็บหอมของ โบ
ไม่ไม่เสือ อะไร
ทำไมมันดึงไม่ออกเลยอะ
มันอันนี้เสือทำอันนี้มันยาวเกินดึงขึ้น
พระ
ทำ
อ๋อหางเหลือใช่ไหม
หางเหลือมันยาวยาวเกินถ้าเราถ้าเราไม่ยาวเกินมันก็จะประมาณนี้
มันยาวเกิน อืม ก็ดึงปึ๊บเดียวเลยใช่ไหม
แป๊บเดียวมันก็จะออกจะได้เลย
เกล็ดนิน ลปาสอน อมรเบิกฟ้า นาคาแห่งเนื้อนาบน องค์ดำเสียนทรงอ่อนหอมกรุ่น
เสร็จแล้วก็ต้องมัดใช่ไหม
ไม่ไม่มัดก็ได้แล้วเราจะไปเอาเอา
พระโชติการพระพันษาข้า
อันนี้ลนเอา
อ๋อลนเอา
อืมลนเอา
อ๋อ
เตือนเดอเดอเดอนาคราชทั้งสี่ตระกูล
เดี๋ยวถ้า ไปปุ๊บเราก็มาครีมลง
พระบาททรงบนทูลเสด็จเชิญเดอพระองค์ ทรงประทานพรแก้ว แนว ลำนำแสงสอง
จริงๆแล้วแปลว่าต้องใช้เข็มสั้นง่ายกว่าเนาะ
อง
ถูกไหมใช้เข็มสั้นแบบนั้นง่ายกว่า
พระบาท
ง่ายกว่า
อืม
เข็มมันยาวมันยากรูก็เล็กยาวเกินอะไรเกินถ้าเข็มสั้นเหมือนย่ามันจะ
อันนี้น่าจะเหมาะกับพวงมาลัยที่แบบยาวๆไปเลยเนาะ
ใช่ดอกเขาร้อยพวงดอกมะลิ ที่เขาร้อยดอกมะลิ
ฮะ อืม
อันนี้เราร้อยดาวเรือง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ที่เขาร้อยมะลิเขาจะเอาไว้ในเข็มยาว
อ่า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 
เสียเสียเมื่อนี้แมนเมื่อสันวันดีวันดีเท
ๆถ้าเราร้อยอ่าดอกอันนี้มัน
อมตะโชคจาตุโลกอาจองค์หล
อันนี้ก็ได้ เล็กๆเหมือนย่านี่ก็ได้
วง โอ้ยโอ้
มัดมันยาวดี มัด
ย
ก็เสร็จไวด้วย
ทั้งปวงบรมเจ้าฟ้าเตโชคกล้ากว่าผีทั้งหลายจึงย่างย้ายพระพรและความคมจงลงมาบ่มสุมคนทั้งหลายให้หายกังวลโอย และเดือดร้อนสาภาโพยพญาติก่อนหายไป ทางภายในและภายนอกขัดเขตไว้กว่าแสนภาวระแวนวิเศษจบเพศพ่อมาคมบรมมาพิษจงประสิทธิ์ประพรอันนี้ใส่หัวแห่งข้า
กว่าจะได้หนึ่งอัน
เจ้าฟ้าควงสวรรค์
ยากไปทั้งสี่อันแล้วเนี่ย
ให้ข้านี้เป็นคนเหียควันมาใส่
ยากเสร็จอันที่สี่
สาม สามสี่
นั่นไงอันที่สี่อยู่ในมือแล้วพี่เสือเพิ่งจะได้หนึ่งอันนะคุณผู้ชม
<laughs>
โอ้ย อ่ะนะฮะก็ ถือว่าได้เรียนรู้นะฮะ
ได้เรียนรู้อยู่กับสว
ประสบการณ์ใหม่ๆ
อยู่กับสวไปเรื่อยๆอย่า
อืม ในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำเราก็ได้ลองทำนะฮะ
พา จ้า
อืม
เราก็ได้สี่พวงนะคะแล้ว เราก็จะจัดขึ้นเอาที่ขึ้นที่เดี๋ยวมีย่ามัน
ลนใช่ไหมลน
ลนนะเรามาเอาต่างหากก่อนแล้วค่อยเราค่อยลน
อ๋อลนทีเดียว
คือเราจะให้มันแน่นเนี่ยคือมันจะไม่โยเยะถ้าถ้าเราไม่แน่นมันจะโยเยะแบบนี้
อ่าอ่า อืม
เราก็เลยทำให้มันแน่น
อืม
มันจะไม่โยเยะมันจะไม่มันมันอันนี้คือเราต้องใช้เชือกใหญ่กว่านี้นะเสือนะ
อืมอืม
ไม่ได้แล้วเสือเอ้ยไปแล้ว
มัดแล้วเสือมัดแล้ว
มาแล้ว โอ้ ชิ้นที่สอง
อ่านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ค่ะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ